สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับพิงอีกแล้วในช่องพิงพิงสิวหัวช้าง Channel นะจ๊ะ มื้อนี้ เอ่อ เป็นมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี <laughs> มื้อนี้เนาะจ้ะก็สิมาเฮ็ด เอ่อ เบิ่งเตรียมสาดไปหลังบ้านไปหาสถานที่เหมาะเจาะกินมาม่าเนาะจ้ะ มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดของของประเทศไทยนะ สิมาถ่ายคลิปเฮ็ดนะจ๊ะ กินกันกินต้มมาม่าเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเอาหม้องใดดีวะพี่น้อง คลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ เขาบ่ได้จ่ายเงินให้เราเด้อค่ะ <laughs> ก็คืออยากกินก็เลยซื้อมา มากินมาถ่ายคลิปนะจ๊ะ มีทั้งเบิดสี่ห่อ ไปจัดเตรียมสถานที่แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำ เบิ่งแก๊สก็พอเหี่ยๆอยู่เบิ่ง
ใส่แฟบเลย
จ้าตอนนี้ก็มาม่าเราก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ดแล้วแล้วเบิ่งเอากล่องมาให้แหน่เดี๋ยวพี่สิเอาให้เบิ่งว่ามันมันหน้าหน้าสิตวบส่ำใดเบิ่งเด้อ นี่ทุกคนเบิ่งอันนี้อันเหลืองๆนี่บ่แม่นขี้เด้อค่ะเด้อ เป็นชีสนั่นเอง ชีสนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่านี่ผงมาม่านะจ๊ะ มาเราสิมาคนแล้วก็กินกัน มาเราก็สิมาคน เอาอันนี้ออกก่อน
คนเป็นคนแบบ
เอาเช้าเพื่อสิมากินมาม่าตอนเที่ยง
กินนำแหน่
มันแกมันอ่อนเอามาใส่เนี่ย
อย่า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 เฮ็ดตามพี่เด้อ พี่เป็นเด็กบ่ดี
เด็กดีต้องมีหน้าที่
ขยับไปหน่อย
นี่นะจ๊ะ
อันนี้คุณแม่
มาสิคน
อันนี้คุณแม่ได้อ่ะ
เอาน้ำมากินนะ
หนังมันอ่อนอ่ะฉันเอามาได้
เอา เอาไอ้ตะเขียบออกก่อนติล่ะ เห็นบ่เหี่ยล่ะ
เค้กเลเวอร์
เรียกอีหยังมาตุ่มตุ่ม
มันสิเผ็ดบ่นี่
เพชร
มันบ่ได้คนแต่ทีแรก
ลำโพงมันก็คือหวานว่ะ
เขากินนะ
น้ำมันอยู่ลุ่ม บ่แม่นมันสิ
ลิงเอาตะเกียบมาให้แหน่
เทน้ำใส่
ตะเกียบอ่ะ
ชีสก็บ่ละลาย
ได้แล้วบ่
อยากกินแล้ว
เออชีสบนละลายเลย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสอง
คู่สองวะ
จัก
คูณสอง
คูณสอง แต่ว่าซื้อแบบถูกมาบ่ได้ซื้อแบบแพง ลองมากินลองเบิ่งคูณสองมันสิส่ำใด
มาหากันมากินกัน
มันเสียใหญ่กว่าอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวเอาเอานี้ให้พี่น้องเบิ่งนำ
ลุย
อุ้ยเฮีย
มาลุยกัน
มาดูกันอีหลากินแบบได้นะ
มาหามากินเลย
เออ
ขาดบ่ได้คือน้ำโค้ก
เอามาถึงมา
อุ้ยอิหยังนี่
แบกไปแบกมานี่แหละน้ำโคกอะไร
ลิงลิงยับเข้ามาแหน่ลิง
ขยันมาเลยมันมันขาว
ยับไปหาทางเอื้อย
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะ
ยับมาทางเอื้อยนี่มันจั่งแนมเห็นกัน
มันขายับไปได้
นี่ ชีส
น้องเขาไปอยู่ทางพุ่นเลยบอก
บ่ น้องอยู่นี่แนมเห็นแล้ว
ชีสนะคะ
อุ้ยทุกคนเราเห็นชีแล้ว
นี่
ใส่ไม่ตะเขียบมาหาตัว
หืม
นี่คนชีส
อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ กินคำหนึ่งยังเผ็ด
ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะอืมก็ไม่เผ็ดนะ ชีสแบบแซ่บแบบหอม
สี่ห่อพี่น้อง
เนี่ย
ถามว่าสิเบิดบ่
เบิด
ก็ว่าเบิด
มาม่าเผ็ดเกาหลียั่วๆจ้า ติดลิขสิทธิ์ซะแล้วเนาะ
<laughs>
นี่ อ้าว
เอาคือเผ็ด
เนี่ยเป็นน้ำว่าเท่าใด
<laughs>
มาค่ะ มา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  อ่ำ
เผ็ดว่ะ
คนบ่ทั่ว
เผ็ดเด้อเผ็ด แต่ว่าเผ็ดมันแซ่บดิ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ
แพ้เคยกินวาซาบิแล้วออกหู พิษออกหู
น้อง
ขอบคุณเจ้า
พี่มีรถตัวเนาะ
เออพี่มินเราเคยตัวเอ๋ยกินนำ
ตัวว่ามันบ่เผ็ด
ตั้งแต่ตักใส่ถุงก็ยังกลืนขึ้นหูดังบ่แห้ง
ยัง
วาซาบิ
ยังไม่เคยกินน้ำเลย เผ็ดบ่ลิง
โอ้เป็นไง เจ๊กับเพชรอยู่
บ่ปานใด เผ็ดบ่แม่แก้ม
เผ็ด
เอาให้เลย ดิกินหยังอะ มาม่าต้มอะ
มาม่าไง
อืมแต่มันเฮ็ดแบบหา
มาม่าหมูสับใส่ชีสใส่เบิ่ง ของคนน้อย มาม่าหมูสับใส่ชีสว่าซั้น
อุ๊ย กินน้ำลงเผ็ดเลย
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
อาทิตย์นี้ เพื่อนอาทิตย์นี้บ่ได้ออกตลาดเลย
ลองกินเบิ่ง
อืมขอชิมหน่อยนะนิดนึง
กินโลด บ่เผ็ดดอก
เจ้าน้ำตาไหลซื่อ
กินแม่หลิง
บ่เผ็ดใช่ไปก่อนไหนจะบ่กินน้ำลงเลย
เฮ้ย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 เผ็ด
เออมันก็มาให้นะคะ
แก้วเฮ็ดมาจากหยังแม่กะ
ขาดบ่ได้
กินเส้นเดียวก็เผ็ดล่ะโอ๊ะมันมาเด็ดจังเลย
อุ๊ย เผ็ดออกมาฮอดพี้เลยแหม
ถ้าอยากเซาเผ็ดนะพิงอมปากเจ้าของไว้ห้ามห้ามออกมามันสิเซาแล้วไม่เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
แมวตัวนี้มันอยากกินมาม่านำบ่จัก
อู้แบบเผ็ด
ฟ้าวกินมันก็สิฟ้าวเผ็ด
เผ็ด
ท่าเบิ่งคนให้
ไผให้กล่องคุณชนะ
เออจะให้ก็ค่อยชนะ
เผ็ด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 
เผ็ด
ไม่แก้ไม่แก้อืมเลยตั้งใจ
เอาขอนำนะ
เผ็ดแต่ว่า เผ็ดแต่ว่ามันแซ่บเด้
ขอน้ำแหน่
หึ
เออ
ขอน้ำแหน่เผ็ด
ขอลองกับเอื้อยติล่ะอีหล่ะ
เอาน้ำมาให้
ขอ <laughs> ขอลอง
เอามา
ขอลองขอลอง
เชิญคุณพ่อค่ะ มาซิม มาซิม มาซิมนำลูกแหน่นี่จักคำ
เพิ่นบอกเขินกล้องอืม เผ็ดแต่ว่ามันแซ่บแต่ว่าอืมแต่ว่ามันก็เผ็ดแต่มันก็แซ่บนำ
เฮ้
ตกใจเว้ย
เชิญคุณพ่อค่ะเชิญเชิญคุณแม่เอาน้ำออกให้คุณพ่อเครียดบ่โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำใจก่อน
คุณพ่อเข้าห้องน้ำแล้ว
เฮ็ด
อืมเศร้าอีหลีแหละผมบอกอืม
อืมมันเศร้าอีหลี
อืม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 
เศร้ากับเพชรคือเก่า
บ่เผ็ดเบิ่งนี่ไม่เผ็ดเลย
อีหลากินเส้นเดียวอะนะ
เออ เออเดี๋ยวเดียว
สิ่งเดียวก็เฮ็ดได้อยู่สิ่งเดียว
โอ้ยออกหู
เพียง เพียงให้ได้กินบ่นี่ต้องให้ร้านหนึ่ง
มีฉันบอกหาบาทยังบ่มี
นี่
ร้านขี้ตมห่วย
เออพ่อผม
ยับยับยับมาเนี่ย
พ่อสีน้ำ
พ่อสิกินบ่
พอ
โอ๊
โอ้
ย
ย
พอ
เอามากินนะเอามากินแน่
<laughs> มาแล้วก็มากวนได้พอก็ได้
เอามากินแน่ขอทางโดนนะ
เบิ่งแม่เจ้าของ
ฝนตกห่ำ
บ่แม่นฝนตก
ดำร้ายจนบ่เห็น
บ่แม่นฝนตก
กินให้มันเบิดเด้อหลิว
เออ
รู้เขากินน้ำนะบ่บ่เขาเอ๋หลามันเผ็ดโพด
อืมไม่เผ็ดเลย
นะฮะใช้ชาเลนแบบว่าแบบว่าให้กินน้ำก่อนคนน่ะแพ้นะคะแก
โอ้ ย
อะไรวะอย่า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 เอาเพลงสิเขาหาเพลงหน้าตาเพชรโอเคปะ
เออ
เขาต้องยิ้มแย้มตลอด
เออ
โว้ย
ปะปะบดอารมณ์กินละเรียกเอาน้ำมาเทนะ
เออ
มันจะนำมาเถอะนะ
นี่คุณผู้ชม
ลูกคือแม่เลยนี่คือมักใส่ครับ
นี่คุณผู้ชมน่าอร่อยมาก มันมีสีดำแต่มันบ่แซ่บ
เขาทำเนี่ยเนี่ย
จมอยู่ผู้เดียวอยู่เว้ยอ่ะอันนี้บึง
จมบ่นะโมตัสสะ
เอามาเห็นก่อนไม่อยากขาม
อ่ะแบบ
อาบ่อา
กล่อง บุย
เอาอีกแล้ว
กางเกงเปื่อนเบิดละนี่การเปิดนะคะ
เอาไป
แล้วเป็นบานะ
เดี๋ยวเราจะเทน้ำโค้กนะคะทุกคน
อิหยังหลิว
เฮ็ดดิล่ะ
จานอันนี้ก็เบี้ยวเรื่องเงียงอยู่โอ้ยอามิตาพุทธ
อามิตาพุทธ
บ่จักขี้มูกบ่จักน้ำตา
มันก็สิเบิดไปใช่ปะ
ทำให้เห็นหนาเพชรคนนั้นเป็นบ้า
เห็นแล้ว
ต้องต้องต้องยิ้มตลอดทุกเวลา
เป็นบ่ายเห็นแล้วคนแรก
อันหมุนอิหยังก่อนเดี๋ยวนี้
เอามันไหนไปเลย
มันบักคาง
อันขี้บ่เป็นบ่คือหมุนละเหงาละเหงาอื้อ
โอ้ยอย่าไปบังหมูติ อุ้ยเขียวขึ้นเหลืองแบบ
กิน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 
เขาเลี้ยงในแม่แล้วค่ะ
<laughs> ไหนโอ้เม็ดข้าวโพดเรียงกันสวยมาก
เอามากิน เอามากินนะเพชรเอาหมูเลยเพียง
เออ
โอ้ยเพชร
อุ้ย
โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะ
โทรศัพท์ตีโทรศัพท์ตีลังกาทุกวันเลยอะ
เมื่อกี้กี่หมูเกือบไหลลงไปนี่
เอาเลยเพชรร้ายจนเป็นบ้า
มันนี่ง่ายอยู่เห็นได้มันไม่ได้รับขาดแล้วแต่ว่าจักเสียงบักดังนึง
อ้าว
กลัวแล้ว
เพื่อพี่งันชีฮะอันอันนั้นได้ได้เห็นมาตอนนี้ได้มีไปจัดสถานที่อยู่แม่นบ่ <laughs> ตอนที่แรกค่ะเออมันบ่ได้มันตั้งกล้องบ่ได้ก็เลยมาเปลี่ยนอยู่หม้องจุดที่สองกับหม้องต้นอันนี้นี่
ไม่ต้องแก้ให้เนี่ย
ก็บ่ได้ก็เลยได้มาจัดหม้องเก่าบัดนี้
ขาขาขากล่องซื้อมาบ่พออาทิตย์หัก
มันมันมันบ่ได้เนาะมันบ่ค่อยได้ปานใด
อืม
มันต้องซื้อแบบดีอะ
แม่แม่ต้องซื้อแบบนี้
บ่ทันมีเงินอยู่
เก็บเงินตี
อิหยัง
ปากแดง
เป็นไงมาพี่
เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหนียวหยอด <laughs> บ่
อืม
<laughs>
น้ำตาเลยอ่ะ
กินให้มันเบิดนะมันสิเบิดแล้วเหลียงอะ
เผ็ดอุ้ยในกล่องมันจะมันคือมันมันคือแบบเดือดลายใช่ปะถ้าบนได้เนี่ย
มันบ่ได้ว่ะมันเผ็ดแรงมันแสบปาก
เนาะมันออกมาทางนอก
อืม เอามาเอาเอาขวดน้ำโค้กมาให้นำ
บ่กล้ากินว่ะมันมีน้ำ
เอ้า
เดี๋ยวให้มันมีน้ำแล้วก็ก็สิกินคำเลย
อีหล่าไปโรงเรียนมื้อใด
มันจันทร์ไง
วันจันทร์ เฮ้ยออกมานู่นเหรอ หาว่าไม่น้ำอย่างตาย
สมมุติว่าแม่นบ่นี่ <coughs> เรากินอันนี้แม่นบ่แต่ว่าเราบ่มีน้ำเปล่ากินบ่มีน้ำโค้กกิน มีแต่น้ำส้วม
บ่กินแล้วกู
เอ้ยมากินเอ้ยเอ้ยมากินอะไร
<laughs> เอาไป <laughs> เอาไปหยัง
เอ้ยมากินไอ้เนี่ยให้โอ้ตายก็มากินนะ
เอา มันเผ็ดเดะ
บ่กิน
มากินอันนี้มากินอันนี้นะ
เอาไปตักมากินซั้นน่ะมันสิเป็นหยัง
พิงไก่มา ไปตามให้ก่อนได้สิได้ได้สิกินตาม
กล้า
<laughs> อุ้ยอยากกินเบิร์ด
น้ำโค้กนี่ก็เพื่อสิบอกลงไปซื้อได้ ออกซอยหมู่ห้าบาทหนึ่งก็ยังมีความเว้า ตายเป็น
อืม อืม
เดี๋ยวๆๆนี่ออก ออก ออกสิบ
ออกสิบ
สิบ ทางนี้ออกห้าบาท นี่ก็ออกห้าบาท ออกน้ำแข็งถังหนึ่งพู้น
เฮ้ย
ไผออก
นี่ อั่น เรือนผิงแบบว่า ลงน้ำแข็งสอบกิน
ใครก็ไปซื้อที่ละสิบที่ละหาเลย เพราะมันอยู่ในหอนแรงเลย
พ่อพิงเลากิน เลาเป็นคนกินน้ำหลายนะ มื้อหนึ่งเลากินน้ำเบิดสองกระติกพู้นเนาะแม่แกเนาะ <laughs> กินแบบหลาย
ยังว่าพ่งกุ้งว่า
เห็นอยู่ตั่วหุ่นพ่อพิงน่ะแบบ อืม
จ่อยมากคน
หุ่นแบบใหญ่ อู้ แต่ว่าแต่กี้ แต่กี้
เออ
แต่กี้พ่อ พ่อเลาหล่อเดะในรูปนั้นน่ะ คันซั้น คันซั้น อั่น แม่พิงสิได้มักพ่อจั่งใดนะ <laughs> อั่น เพิ่น เพิ่น พิงได้ยินพ่อว่า
เพิ่นเพิ่นญ้องแต่พ่อเพิ่น
เพิ่นไปเฮ็ดงานนำกัน ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่ไสวะ ร้าน ร้านอะ ร้านปลามั้ง เออ
ก็
ไปมัก
น้ำนะ
พ่อ อั่น บ่แม่นพ่อเดะมักแม่เดะ แม่ไปมักพ่อ <laughs> แบบฟังพ่อเว้าแล้วเพลินดีเดะ
ประสบการณ์ชีวิต เออ จนค่ะ เพชร
เอ้าประสบการณ์ชีวิตเพชร
จนแต่บ่ไปเดือดเรือน เดือดร้อนผู้อื่น ก็บ่มีปัญหา จน
แก้ว
ก็อย่าเรา เราก็อยู่กับเรา เขาก็อยู่กับเรา ต่างคนต่างอยู่
จะเป็นแก้วกองหน่อย
จนก็อย่าไปเว้าพื้นกันก็พอแล้ว
เรื่อง
ซุมื้อนี้บ่
นั่นไม่แก้วบงมัน
มียังว่าดีเด้อสิบอกให้ ตกเขาเหยียบตื่ม
แนะนำนะคะ
แฮ่งจ่มแฮ่งเหยียบตื่มอีหลี
ใครที่ไม่ได้กินข้าวนะคะ
เลี้ยง
ต้องกินมาม่า <coughs> อุ้ยบัวลิงพ่อลิงอิ่มหรอ
ของเจ้านี่ข้อยกินแล้วแล้ว ของผิง อ่ะ ผิง
เท่านี้ยังสิตายอ่ะมันเจ็บเอ้ย
อ้าวคือดูดบ่ได้
ยังบ่ได้เทเนาะ
จ้ากะสำหรับคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พิงเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้กะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อย่าฟ้าว
ะ
กะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
เอามากินนะ
ผิงผิงสิวหัวช้าง Channel นำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆแต่ก็ให้ฮักนานๆแหน่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เว้าแม่
จะช่องไผ
เพชร